สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget นะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าตัว Huawei hg8245W5 นะคะ ซึ่งเป็นเราเตอร์ AC เทคโนโลยี 2100 นะคะ ที่หลายๆคนอยากจะเปิดพอร์ตที่ใช้สำหรับในการเปิด port forwarding นั่นเองนะคะ จะมีวิธีการทำอย่างไรยุ่งยากไหมนะคะ วันนี้แอมก็ได้นำวิธีนะคะ เปิดพอร์ตสำหรับรุ่นนี้มาฝากเพื่อนๆกัน ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง NaNa Tech กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เพื่อนๆใช้ Firefox นะคะ หรือว่าจะเป็น Chrome ค่ะ เข้าไปที่ 192.168 นะคะ .100.1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีหน้าต่างขึ้นโชว์มาแบบนี้นะคะ ตรงช่อง username ให้ใส่คำว่า root ค่ะ root นะคะ และ password นะคะก็คือ admin hw นะคะ โดยตัว h และตัว w นั้นเป็นตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้าต่างที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะมีเมนูด้านซ้ายมือนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่ Advanced Configuration ค่ะ จากนั้นให้เลือกตรงที่ Forward Rule ตรงด้านนี้นะคะ และเลือก IPv4 Port Mapping ค่ะ เพื่อที่จะทำการเปิด Port Forwarding นั่นเองนะคะ โดยในตัวอย่างอันนี้ก็จะมีการเปิดไว้แล้ว 2 พอร์ตนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตมันก็จะไม่มีหน้าเมนูแบบนี้ขึ้นมา ให้กดคำว่า New ตรงนี้ค่ะ จากนั้น Type นะคะ เลือก Use Define ค่ะ แอปพลิเคชันก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ อย่าลืมเปิดตรง Enable Port Mapping นะคะ เพื่อที่จะเปิดพอร์ตที่เราต้องการค่ะ จากนั้นตรง WAN Name ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ เป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่นั่นเอง ตรง Internal Host นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องการจะเปิดพอร์ตนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ IP address ของอุปกรณ์นั้นก็สามารถเลือกนะคะ ชื่ออุปกรณ์ที่ได้เชื่อมต่ออยู่กับเครือข่ายในบ้านของคุณนะคะ อันนี้ในตัวอย่างก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมต่ออยู่ในตัวเราเตอร์ของที่บ้านในขณะนี้นะคะ ก็ต้องการเปิดอุปกรณ์ไหนก็เลือกอันนั้นได้เลย ในตัวอย่างแอมจะเลือกเป็นตัว PC นะคะ ซึ่งเป็น Desktop อันนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นก็ให้กดเมนูตรงคำว่า Add ตรงนี้นะคะ ตรงในส่วนของโปรโตคอลนะคะ ให้เลือกเป็น TCP ทับ UDP ตรงนี้ค่ะ และ internal port นะคะ ก็คือพอร์ตที่เราต้องการจะเปิดนั่นเอง หากใครต้องการเปิดแค่พอร์ตเดียวนะคะ ให้พิมพ์เลขลงไปได้เลย อย่างตัวอย่างแอมจะใช้เป็น 11200 นะคะ ก็คือจะใช้พอร์ตนี้แค่พอร์ตเดียว ก็ให้พิมพ์เหมือนกันได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้กด apply นะคะ เมื่อกด apply เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่างก็จะขึ้นโชว์พอร์ตต่างๆที่เราเปิดพร้อมกับคำว่าให้สังเกตดูด้วยนะคะว่ามีคำว่า enable ขึ้นอยู่ตรงพอร์ตที่เราเปิดแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากด log out นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการเปิดพอร์ตของอุปกรณ์ hg8245W5 นะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หากใครสงสัยและก็ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถพิมพ์ไว้ที่ตัวคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ